สาวน้อยจิ้งจอกกับนักรบอัศวินในฝันดาบไขว้ในป่าลึกที่มีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนอยู่มีสาวน้อยจิ้งจอกชื่อว่าฟ็อกซ์เธอใฝ่ฝันอยากเป็นนักบออัศวินเหมือนในนิทานที่ได้ยินมาเสมอฟ็อกซ์ฝึกฝนร่ายเวทเล็กน้อยและฝึกการต่อสู้ด้วยกิ่งไม้ วันหนึ่งฟ็อกซ์พบกับหนังสือเล่มเก่าที่บรรยายถึงดาบวิเศษที่สามารถทำให้ความฝันเป็นจริงได้ฟ็อกซ์จึงออกเดินทางตามหาดาบเล่มนั้นด้วยความกล้าหาญเธอเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าและอุปสรรคต่างๆ มากมาย สุดท้ายฟ็อกซ์ก็พบดาบวิเศษแต่เมื่อเธอเอื้อมมือไปสัมผัสดาบกลับส่องแสงเจิดจ้าและบอกกับเธอว่า ความฝันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ความกล้าหาญและความพยายามต่างหากที่จะทำให้ความฝันเป็นจริง ฟ็อกซ์เข้าใจในคำพูดของดาบเธอจึงกลับบ้านและใช้ความรู้และทักษะที่ได้เรียนรู้มาพัฒนาตนเองต่อไปแม้เธอจะไม่สามารถเป็นนักบออัศวินได้แต่เธอก็เป็นจิ้งจอกที่แข็งแกร่งและเป็นที่รักของทุกคน